แม้เราเกิดแตกต่างเผ่าพงผิวพรรณ ใจตรงกันผูกพันด้วยสามัคคี รวมกายใจเมตตาช่วยเหลือน้องพี่ ความปราณีล้วนมีไม่เคยจืดจาง เพราะเราเกิด
เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 เย้ ครับ
เดินตามทางของคนสู้จนสุดแรง ทำความดีกันด้วยหัวใจ
เลือกถูกแล้วเพราะฉะนั้นคำว่าจิตอาสาก็คือ ทำ ทันทีทันที
เราอันดับแรกคือเราต้องเปลี่ยนแปลง ในบ้านในครอบครัวเราก่อน ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนแปลงในครอบครัวเราเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนในชุมชนในตำบลในหมู่บ้านได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุขแก้ไขในสิ่งผิดยึดมั่นในพระราชปณิธานภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอาเชิญพินิจครับสะดวก ปิดบ้านสามเดือนพวกเราอยู่ได้เย้ เยี่ยมครับขอบคุณมาก
คนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน แม้เราเกิดแตกต่างเผ่าพงผิวพรรณ ใจตรงกันผูกพันด้วย
ตรงนี้ที่มันที่มันจะมีสร้างการสร้างความแตกต่างในการเป็นจิตอาสาเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างครับพอมีแนวทางตรงนี้ไหมครับอยากจะให้ผอให้แนวทางตรงนี้ด้วยครับ
ครับขอบคุณครับเป็นคำถามที่ดีมากขอบคุณครับ วันนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าคำว่าจิตอาสานี้ทุกคนทำอยู่แล้วโดยไม่รู้ตัวใช่ไหมครับ อย่างเช่นว่าเพื่อนบ้านเรา มีเรื่องมีราวมีปัญหา เราก็เข้าไปช่วยโดยที่บางทีเขาก็ไม่ได้ร้องขอท่านทำอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่เรามาจัดมันมีการจัดกลุ่มเท่านั้นเองว่าให้เรียกว่าจิตอาสาประเภทอะไรบ้าง สำหรับวันนี้เราเป็นผู้นำมาเข้าหลักสูตรกิจกรรมในระยะสอง สองสามวันนะครับ ในฐานะที่เป็นผู้นำซึ่งมันพ่วงท้ายด้วยการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกท่านมีอยู่แล้วก็คือความรู้ครับ ความรู้ที่ได้จากตลอดทั้งสามวัน และวันนี้นี่คิดว่าน่าจะได้ความรู้เยอะมากนะครับ ซึ่งเรามีคุณครูพาทำมา ท่านได้รู้เรื่องทฤษฎีและได้ลงมือปฏิบัติ นั่นก็คือท่านมีความรู้อยู่ในตัว ทีนี้ในฐานะที่เราเป็นผู้นำเมื่อกี้พินิจก็ได้ดำรับเลยว่าการจะทำก็คือทำจากเริ่มจากตัวเองครอบครัวตัวเองใช่ไหมครับ
ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง
สามสองหนึ่ง ปิดหมู่บ้านสามเดือนพวกเราอยู่ได้
เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง